ทำไม Facebook ไม่เชิญสร้างรายได้สักที ตั้งแต่ก่อนนั้นนะคะที่ว่าเขามีแรกเริ่มเดิมทีเขาจะมีกฎกติกาว่าจะต้องสะสม หกหมื่น นาทีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น คน เอ่อ นานาจิตตังมากฎเกณฑ์ของเขาเนาะ พอทำครบแล้วก็ไม่ได้เปิดสร้างรายได้ เอ๊ะ เพราะอะไร จนกระทั่งว่าเขาปล่อยฟรีอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหม ปล่อยฟรีที่ว่ายังไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัว คนที่ได้รับเชิญถึงจะได้ไปตั้งค่าสร้างรายได้ จนกระทั่งว่าตอนนี้ค่ะ ก็มีอันใหม่เข้ามาอีกใช่ไหม กฎเกณฑ์การสร้างรายได้จากเนื้อหา ไม่ว่าจะ สิบแปด ปีขึ้นไปลงกี่โพสต์นะคะ ยอด engagement หนึ่งแสนห้าหมื่น ผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น คน แบบนี้ค่ะ ก็พอมาใหม่แบบนี้แล้วบางคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเราทำครบแล้วเขาถึงไม่เปิดตั้งค่าสร้างรายได้ให้เราล่ะพี่เปิ้ล ส่วนมากแล้วนะคะ เกิดจากอะไร เราใช้โปรไฟล์ เราใช้โปรไฟล์ส่วนตัวของเราอะในการเปิดโหมดมืออาชีพ พอเราเปิดโหมดมืออาชีพเสร็จนะคะ Facebook อะเขาจะตรวจสอบเราย้อนหลังทั้งหมดเลย ย้อนหลังทั้งหมดเลย ตั้งแต่สมมติว่าพี่เปิ้ลเปิดโปรไฟล์ส่วนตัวเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันเก้า สองพันเก้า นะ ตั้งแต่เริ่มมาเลยอะค่ะ พี่เปิ้ลก็ชอบดาราคนไหน พี่เปิ้ลก็เอามาโพสต์ พี่เปิ้ลแชร์คลิปจาก YouTube พี่เปิ้ล เอ่อ เอา เอาคลิปที่มีเพลงลิขสิทธิ์นะคะ ของคนอื่นเอามาลงเพราะเราชอบ สารพัดที่จะทำผิด ทำผิด ทำผิดสะสมมาเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ แม้กระทั่งว่าตัดต่อคลิปในแอปต่างๆ ถ้าเกิดเราใช้เสียงเพลงจากแอปนั้นก่อนที่จะมาโพสต์ เขาก็จะมองว่าเราอ่ะไม่มีความเป็นต้นฉบับ เพราะฉะนั้นแล้วพี่ๆนะคะ ที่ยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ แนะนำว่า Facebook เขาชอบความเป็นต้นฉบับสูง ความเป็นต้นฉบับสูงคืออะไร ไม่ใช้เพลงจากข้างนอกก่อนที่จะเอามาโพสต์ เนาะ อันนี้เตือนเลยนะคะ ไม่ใช้คลิปคนอื่นมาโพสต์ ไอ้ที่ว่าสวัสดีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่เราส่งไลน์กันไปน่ะ ก็เอาภาพนั้นน่ะจากไลน์เอามาโพสต์ อันนี้ก็ไม่ใช่นะ เราไม่ใช่ต้นฉบับนะ นะคะ แม้กระทั่งว่า ปัจจุบันนี้ เอ ไอ มาเยอะ ถ้าการที่เราเอาคลิป เอ ไอ มาลง แล้วมันมีโลโก้ของแอปที่เราทำ เอ ไอ อ่ะมาลงอีก อันนี้ก็ไม่ใช่ต้นฉบับอีกนั่นเอง ถึงเราจะใส่ข้อมูล เอ ไอ แล้วก็ตาม เขาก็จะมองว่าเรายังไม่มีความเป็นต้นฉบับ แต่ถ้า เอ ไอ สร้างภาพให้ไม่มีโลโก้ของ เอ ไอ เราใส่ข้อมูล เอ ไอ อันนี้ก็ยังมีความที่ระบบเขาตรวจสอบแล้วว่า เออ อันเนี้ย เอ ไอ สร้าง ก็ยังพอหยวนได้นะ เปิ้ลคิดแบบนั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เหตุใดทำไมถึง ไม่ได้เปิดสร้างไม่ได้รับเชิญสร้างรายได้สักที ตอนนี้กฎเกณฑ์ก็ชัดเจนว่าเราต้องทำแบบนี้ แต่ถ้าครบแล้วแล้วยังไม่ได้ตั้งค่าย้อนหลังไปเลยค่ะ ย้อนหลังไปตรวจสอบที่ผ่านมาตั้งแต่เปิด Facebook เลยค่ะว่า มีอันไหนที่เราเอาของคนอื่นมาไหมไปลบออก มีอันไหนที่ดารงดาราเราชอบเอาภาพเขามาโพสต์ไหมไปเอาออก มีงานแห่แห่นาคเอยมีงานแห่บุญกฐินเอยอะไรก็ตามที่มีเสียงเพลงแทรกเข้ามาเยอะๆ ก็ไปลบออก อันเนี้ยมีผลหมดเลยค่ะ เน้นย้ำว่ามีความเป็นต้นฉบับสูงสะสมผู้ติดตามให้ครบ หนึ่งหมื่น คน engagement หนึ่งแสนห้าหมื่น ถ้าเราไม่มีความผิดย้อนหลังน่ะ ยังไงคุณก็ได้รับเชิญอยู่แล้ว ลองวิธีนี้กันดูนะคะ ไปตรวจสอบย้อนหลังย้อนหลังย้อนหลังกันดูเลยค่ะทุกคน ขอให้เปิดสร้างรายได้ในเร็ววันนะคะ สู้ๆค่ะ <laughs>